ดื้อมากนะดื้อมากนะเรานี่ดื้อมากๆเลยเบิงอืม ดื้อดื้อเกินไปดื้อเกินไป <laughs> สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพานทองแท้มีบ้านเนี่ยค่ะพานทองแท้ยังว่างค่ะคุณแม่นั่นขี่อีกแล้ว ว้ายเอ็ดเอ็ดเอ็ด ดูเร็วเร็วเร็ว <laughs> ขี้ไม่เสร็จสักทีนะลูกเนาะกูหลังงงแล้วมาอีกแอดมาอีกเร็วเร็วเร็ว <laughs> เปิดเปิดรับสมัครนะคะชายชาติทหาร <laughs> ไม่ต้องนามสกุลดังก็ได้คุณแม่ขาขอความเร็ว <laughs> อ่ะ เอาผู้ได้สิขี่อีกเบามาดู นั่น
เวลามัน ออกมาปุ๊บก็
คือมันออกมาเนี่ยมันจะต้องขี้เพราะมันได้กลิ่นใหม่ มันเป็นแบบนี้นะคะบางคนบอกพี่หมาเป็นลำไส้อีดอกถ้าเป็นลำไส้ไม่มีโอกาสได้ออกมาขนาดนี้หรอกนะมันจะเป็นอย่างเงี้ยพอเล่นเสร็จนะพออยู่ในคอกนี้เสร็จพอเวลาเข้าห้องไปนะไปวางปุ๊บก็ขี้เหมือนกันมันพอมันได้กลิ่นใหม่มันจะขี้แบบนี้นะคะคุณแม่นี่แหละใครที่แบบว่าพี่หนูอยากฝึกให้มัน อยากฝึกให้มันขี้เยี่ยวเป็นที่นะ หลังจากที่มันกินอาหารเสร็จเนี่ยมันจะขี้เลย เนี่ยพอมันได้กลิ่นปุ๊บขี้ปั๊บคุณพี่อยากให้มันขี้ตรงไหนคุณพี่เตรียมที่ไว้เลยเออเอาไฟเซอร์แสดงรอโอเคใช้ได้ very good เลยไฟเซอร์ฟันแข็งแรงมากอะดูจ้ะโอ้ยแขวฮักบลาจ้ะ คือกากแท้ พัด เอา ระหว่างที่น้องขี้ไงไฟเซอร์แสดงรอลูกไฟเซอร์แสดงรอให้แม่เช็ด ไฟเซอร์บอกกูก็แสดงจนเหนื่อยแล้วเนี่ยเมื่อไหร่มึงจะขี้เสร็จนั่นนั่นเห็นบอกกำลังเบงแล้ว อ่ะคุณแม่ชอบตัวไหนก็วงเลยนะวงโดนขี้ก็ไม่เป็นไรนะ ไอ้หยุมดากอยู่นะโอ้ยสู่ <laughs> จะสีเอาแนวไหนเลยวันนี้อะ ตัวหนึ่งเล่นตัวหนึ่งนอนมวนขนาดนักเลยม่วงจัดนักข้าเจ้า เอาเอาหรือยังขี่หรือยังวันนี้อืมเหลืองหมดหนากู เอาคุณแม่เดี๋ยวจะเอาให้ดูกันสั้นๆอย่างด่วนๆไฟเซอร์บอกยอมแพ้ ลูกอย่าเพิ่งยอมลูกช่วยแม่ก่อน